หน่อยจะพาคุณผู้ชมมาร่วมหาคำตอบค่ะ ว่าทำไมถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่างานวิจัยถึงได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภคมานานกว่า สิบ ปีค่ะ กว่าที่จะออกมาเป็นถั่งเช่าทิเบตแท้คอดี้ไทย ขั้นตอนแรกทำยังไงคะ
สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดนะครับคือสายพันธุ์ของถั่งเช่าทิเบต จำเป็นต้องเป็นสายพันธุ์ที่เจริญเติบโตเร็วนะครับปัจจัยที่สองก็คือสร้างสารออกฤทธิ์คอร์ดิเซปินในปริมาณที่สูงนั่นเองครับ
เทคนิคในการทำทุกล็อตให้นิ่งทำยังไงคะ
ครับเทคนิคนี้ก็เป็นอนุสิทธิบัตรของเรานะครับชิ้นแรกเนี่ยเป็นสูตรอาหารด้วยความต้องการที่สูงขึ้นเราก็ได้อนุสิทธิบัตรชิ้นที่สองเป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอนนั่นเองนะหลังจากที่เราเพาะเลี้ยงถั่งเช่าโตได้เต็มที่แล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็เอาไปสกัดนะครับด้วยระบบ Soxhlet Extraction หลังจากนั้นเราก็ไปแปรรูปด้วยเครื่อง spray dry ซึ่งนวัตกรรมนี้เองก็มีความสำคัญอยู่ที่ว่าเครื่อง spray dry มาตรฐานไม่ดีพอเนี่ยสารออกฤทธิ์ข้างในคอร์ดิซิปินจะหายหมดเลย สารคอร์ดิซิปินเนี่ยเรียกว่าเป็นพระเอกเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ามีปริมาณสารเท่าไหร่นอกจากเราจะเอามาวิเคราะห์ในเครื่อง
ค่ะ
เอช พี แอล ซี
และนี่แหละค่ะคือเครื่อง เอช พี แอล ซี ที่คุณชาญพูดถึง อาจารย์มนจันทร์คะเครื่องนี้เขามีขั้นตอนในการทำงานยังไงคะ
การทำงานเนี่ยก่อนอื่นเราต้องทำการสกัดสารก่อนนะคะในผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าของเราสกัดสารออกมาแล้วเราก็เอาสารสกัดของเราเนี่ยใส่เข้าไปในเครื่อง
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ ต้องทำการวิเคราะห์นะคะซึ่งเราจะต้องวิเคราะห์เปรียบเทียบกับสารมาตรฐานคอร์เดซิพิน
ค่ะ ค่ะ อาจารย์มนจันทร์คะ ถ้าผู้บริโภคต้องการที่จะเลือกทานถั่งเช่า
ค่ะ
ทำไมต้องเลือกคอดี้ไทยด้วยคะ
เพราะว่าถั่งเช่าคอดี้ไทยเนี่ยได้อย.ทั้งในประเทศไทยและประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
และควบคุมคุณภาพตามอนุสิทธิบัตรสองฉบับนอกจากนี้เนี่ยเราได้รับรางวัลจากชีวจิตสี่ปีซ้อนนะคะเป็นที่ไว้วางใจของผู้บริโภคมานานกว่าสิบปีดังนั้นเชื่อมั่นในถั่งเช่าคอดี้ไทยได้
ค่ะ
ใหญ่บรรจุ หกสิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท รับพิเศษ หนึ่ง กระปุกเล็ก บรรจุ สิบ แคปซูล มูลค่า สามร้อยสามสิบ บาท หรือโปรโมชั่นสุดคุ้มซื้อ สาม กระปุกใหญ่แถมฟรี หนึ่ง กระปุกใหญ่ราคาเซ็ตละ ห้าพันสี่ร้อย บาท หมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โทร ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า ไลน์ แอท คอร์ดิไทย
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ซีรีส์ก็อิน status ก็ต้อง up พักแล้วรองท้องด้วย ใหม่เจเล่บิวตี้กลิ่นอาซาอิเบอรี่ที่มีลูทีน ซีแซนทีน วิตามิน เอ มีส่วนช่วยคงสภาพปกติของการมองเห็น อร่อยเจเล่บิวตี้ลองเลย
กายะ ขี้ผึ้งเนื้อบาเมล็ดกัญชง สูตรโบราณ ผสานคุณค่าจากสารสกัดธรรมชาติ สิบสาม ชนิด สุกายะ บาล์มสมุนไพรไทยตำรับเข้มข้น ทรี in วัน ใช้นวดผ่อนคลาย ใช้ทาผิวหนัง ใช้สูดดม เนื้อบาล์มนุ่มนวล ทาง่าย ไม่เหนียวเหนอะหนะกลิ่นหอม ไม่ฉุน ไม่แสบร้อน เย็นลึก เย็นเร็ว เย็นนาน ใช้ได้บ่อยตามที่ต้องการ โรงงานผลิตควบคุมมาตรฐานโดยแพทย์แผนไทย ใช้ดี มั่นใจได้ การันตีด้วยรางวัลมากมาย สุกายะ ขี้ผึ้งเนื้อบาเมล็ดกัญชง สูตรโบราณ สารสกัดธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ซื้อ สอง กระปุก รับฟรีทันทีอีก สอง กระปุก พิเศษ เก้าสิบเก้า สายแรก รับเพิ่มไม้กดจุดคละแบบ หนึ่ง ชิ้น จากมูลค่ารวม สามพันสามร้อยแปดสิบหก บาท คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศ โทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 หรือช็อปผ่านไลน์ได้ที่ แอท แฮปปี้ อันเดอร์สกอร์ ช้อปปิ้ง